สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 17 แล้วนะครับสำหรับการ run EA หรือสร้างฟาร์ม EA ของเราขึ้นมานะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการ run EA ของเรานะครับ ในพอร์ต AF01 นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้อง ไปเช็คว่าไปดูว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับ การ run EA ของเรานะครับ สัปดาห์ที่ 17 นะครับ ก็ประมาณ 2 เดือน ไม่ใช่ 4 เดือนกว่านะครับ 4 เดือนกว่า โอเค เรามาดูเลยว่า ตั้งแต่ run มามันมีกำไรอะไรเพิ่มมากไหมหรือเปล่านะครับ เราก็ไปดูทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยน position นิดนึง โอเคนะครับ ตอนนี้เรา มีกำไรขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ การ run EA นะครับ ซึ่งเราได้ปรับ EA ตัวที่ ไม่ทราบของอะไรออกไปนะครับ ก็ เหลือ EA พวกที่ทำงานได้ดีนะครับ ก็ยังทำงานต่อนะครับ นี่คือที่เรารันมาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ กำไรของเราอยู่ที่ 23 เหรียญนะครับ ตัวนี้ครับ Profit 23 เหรียญนะครับ ก็จริงๆก็ 30 แต่ว่ามันไปติด พวกค่า swap นะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราบวก 23 เหรียญนะครับ ทีนี้เราไปดู รายเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนที่ผ่านมา EA ของเราทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปดูในรอบ 1 เดือนนะครับ last month นะครับ ตั้งแต่วันที่2 เดือน 6 ถึงวันที่ 2 เดือน 7 นะครับ ถึงวันที่ 2 เดือน 7 นะครับ ก็ออเดอร์เราไม่ค้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ไม่ค้างนะครับ ก็คือ take profit ทั้งหมดนะครับ ไม่มีค้างนะครับ โอเคเราดูผลกำไรรอบเดือนที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอบเดือนที่ผ่านมา EA ของเราทำกำไรให้เรา 93 เหรียญเลยนะครับ 1 เดือนนะครับ 93 เหรียญนะครับ ก็การวิ่ง ที่ผ่านมานะครับ วิ่งไปถึง 0.32 เหรียญนะครับสำหรับ คู่เงิน USD CAD นะครับ แต่คู่เงินนี้เราได้ออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าการสวิงของกราฟยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไป run ที่พอร์ตอื่นนะครับ พอร์ตเซนนะครับ แต่ว่า USD CAD เราไม่ได้ run ต่อนะครับสำหรับ EF01 นะครับ สัปดาห์1เดือนนะครับเรามีกำไรถึง93เหรียญนะครับ ก็อย่างที่ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็คือ1เดือนก็ประมาณสัก50 ถึง 100เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเดือนนี้เดือนที่ผ่านมาตลาดดีครับตลาดวิ่ง ก็คือตลาดวิ่งได้ดีนะครับถือว่า เป็นเดือนที่ตลาด ทำอะไรให้เรานะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ตลาดวิ่งได้ดีนะครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับเดือน มิถุนายนนะครับ ทีนี้เราไปดูรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอบสัปดาห์นะครับ มีเสียงนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ สัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ที่26นะครับถึงวันนี้นะครับ ปัจจุบันครับ สัปดาห์ที่แล้วเรามี โทษทีนะครับมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ สัปดาห์ที่แล้วเรามี ออเดอร์ค้างนะครับก็คือ ค้างจากสัปดาห์ก่อนนะครับ12เหรียญนะครับก็มันก็ test ให้เราแล้วนะครับ12เหรียญนะครับ ทีนี้เรามา พูดถึง สัปดาห์นี้นะครับ ก็บวกให้เราถึง42เหรียญนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าพูดตรงไม่นับตัวนี้นะครับไม่นับ12เหรียญที่มัน take นะครับ ที่มันค้างมาจากสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณ30เหรียญนะครับ ก็คือสัปดาห์หนึ่งกินหนึ่ง30เหรียญนี่ก็โห ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ EA ชุดนี้นะครับ ก็การลากการอะไรหลังจากที่เราเอาCCAT ออกไปตอนนี้เราก็จะมี UJ อยู่นะครับ UJ อยู่หนึ่งคู่นะครับที่เป็น EA ที่ไม่ได้ EA นะครับส่วนใหญ่เราใช้ EU นะครับ EU ทั้งนั้นนะครับ ก็มี EJ ตัวหนึ่งนะครับไม่เป็นไรเราติดตาม EJ ต่อไปนะครับ ว่า EJ ตัวนี้รันมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ EJ ตัวนี้นะครับ อัตราการลากนะครับ สำหรับ EU นี่ โอเคเลยครับสำหรับ EU ไม่วิ่งไปไกลนะครับ ถือว่าตลาดสัปดาห์ที่แล้วนี่ดีมากเลยนะครับ ถือว่าตลาดนี้ smooth นะครับตลาดที่ทำงานได้โอเคเลยนะครับ โอเคเราดูผลรวมแล้วตอนนี้เรามีกำไรขึ้นมานะครับ มีกำไรขึ้นมานะครับ นี้ผมจะพาไปดู ตัวพอร์ตนิดนึงนะครับ โอเคเราดูการทำงานของคู่เงินเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูสรุปตอนอีกทีหนึ่งที่เป็น IF Book นะครับ ตอนนี้ของเรากระเตี้ยงขึ้นมา354เหรียญนะครับ354เหรียญนะครับ เราไปดูการทำงานของ EA เลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สัปดาห์อย่างที่สัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วผมได้บอกว่า รายใหญ่กำลังสะสมกำไรนะครับ ที่อันนี้เดี๋ยว1 2 3 4 5นะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนแรกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรายใหญ่ไม่ได้เข้านะครับ เนี่ยครับ คือตอนนี้กำลังสะสมอยู่นะครับ เราจะเห็นว่ากราฟขึ้นกราฟลงนะครับ ทีนี้ EA ของเราก็คือว่า ถ้าคุณขึ้นมันก็ทำงานนะครับ เนี่ยอย่างตัวอย่างเนี้ย ถ้าขึ้น ถ้าสมมติว่า รายใหญ่เข้าหรือรายใหญ่เข้าปุ๊บ ถ้ามีสัญญาณมามันก็จะเข้าออเดอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางขาขึ้นหรือขาลงนะครับ take สองฝั่งเลยนะครับ เราจะเห็นว่า ถ้ามีสัญญาณให้เข้าเดี๋ยวมันก็จะเข้านะครับ แล้วมันก็จะ เปลี่ยนฝั่งให้เรานะครับ เปลี่ยนคล้ายๆว่า เข้าซื้อโดยการเบิ้ลล็อตนิดนึงนะครับ ขึ้นไปนะครับ สังเกตดูถ้าตลาดจะไปตลาดจะเป็นขาขึ้นขาลงมันก็จะไปมันก็จะตามโมเมนตัมของตลาดนะครับ เอาเดี๋ยวผมไปดูกราฟตัวนี้ดีกว่านะครับ เห็นในชัดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น นะครับตัวนี้เข้าทุกวันนะครับ สัญญาณโดย MACD ครับก็เป็นพวก II นะครับ ถือว่าแม่นครับตัวนี้ เราเห็นว่าถ้าตลาดไปใช่ไหมครับ ตลาดขึ้นนะครับ ตลาดขาขึ้นมันก็จะ ขึ้นไปด้วย EA มันก็จะทำงาน ขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าตลาดขาลงครับ มันก็จะลงด้วยนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะซื้อลงมันก็จะ เข้าซื้อลงด้วยนะครับตลาดลงก็ไปตามตลาดเลยครับ เราเห็นว่า EA มันไปตามตลาดนะครับ ถ้ากรอบ sideway ไม่เกิน ถ้ากรอบ sideway ถ้าวิ่งวันละประมาณ200ถึง300จุดเนี่ยครับมันจะ take ทุกวันนะครับ นะครับ มันก็จะไปตามตลาดเลยครับ ถ้าตลาดขึ้นลงก็จะลงตามนะครับ ก็จะ take มันก็จะ take ตามตลาดไปนะครับ หลักคู่นียูนะครับ คือตลาดจะเป็นขาลงขาขึ้น มันก็จะไปตามเทรนของตลาดนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วว่า รายใหญ่จะเข้านะครับต้องระวังนิดนึงฮะเนี่ยครับ sideway ตั้งนานมาหลายวันนะครับในอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่แล้ว พอรายใหญ่เข้ามาวัน คือรายใหญ่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาจะเข้าตอนไหนนะครับ ถ้าเขาสะสม position order ได้แล้วเนี่ยเขาก็จะส่งค่าเงินเข้าไปเทรดนะครับ ก็ทำให้ราคาร่วงลงมานะครับแบบนี้ ร่วงยาวเลยครับ อันนี้คือน่าจะอันนี้วันจันทร์นะครับอันนี้วันอังคารนะครับ เขาเข้าแต่วันอังคารเลยนะครับเนี่ย เข้าแต่วันอังคารเลย สัปดาห์หน้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะสัปดาห์หน้าก็น่าจะเป็นช่วงสะสมอีกนะครับสะสม ต้นสัปดาห์นะครับ ทีนี้เรามาดูถึง โอเคนะครับผมจะปิดตัวนี้ไปนะครับก็คือสัปดาห์ที่แล้วนี่ออเดอร์ไปค้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มนับนั่นใหม่นะครับ สัปดาห์หน้าก็ทำงานใหม่นะครับ นี้ผมจะพาไปดู My Facebook บ้างนะครับ My FF Book นะครับ ก็ สัปดาห์ที่17นะครับ ตอนนี้เรามีกำไรที่23เหรียญแล้วนะครับ จากต้นทุนเรา331เหรียญนะครับเรามีกำไร23นะครับ รวม Equity ก็354นะครับ ก็บวกมา 7% นะครับกราฟเริ่มงงหัวขึ้นอีกครั้งนึงนะครับ หลังจากที่ เคยหลุดแล้วก็เคยขึ้นมา2ครั้งนะครับ นี่น่าจะเป็นครั้งที่3นะครับเราจะดูกราฟ ว่ากราฟเริ่มตีหัวขึ้นนะครับ กราฟเริ่มตีหัวขึ้นนะครับสำหรับ EA ของเรานะครับ ทีนี้ผมจะไปดูว่าสัปดาห์หน้ามีข่าวอะไรบ้างไหมครับที่จะมีผลต่อตลาด Forex นะครับ โอเคนะครับ โอเคก็มีวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่4นี่ก็ USD Bank Holiday นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะกราฟอาจจะยังไม่ค่อยวิ่งนะครับ USD Holiday นะครับ วันที่5นี้ก็จะกระหน่ำกันนะครับวันที่5เนี่ย วันที่5นี่ก็จะมีวันจันทร์เนี่ย กราฟอาจจะยังไม่วิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่า USD เขาปิดแบงก์เขาปิดนะครับแต่ทีเนี้ยวันที่5เนี่ย มีข่าวขึ้นมาครับก็จะเป็นฝั่งเอเชียนะครับซะเยอะนะครับ ก็น่าจะมีการเก็งกำไรกัน นิดหน่อยนะครับเหมือนเดิมครับน่าจะวิ่งเหมือนเดิมครับ วันที่6 USD มาแล้วครับนี่ครับ 6นะครับแล้วก็7 4 5 6 7นะครับ8นะครับ โอเคสัปดาห์หน้าก็ตลาดก็น่าจะ โอ้มันเป็นศุกร์หน้านี่ร้อนแรงนะครับศุกร์หน้า ก็ ขอนักทุนระวังนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่เทรดด้วยมือหรือเทรดด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือสรุปสัปดาห์หน้า EA ของเราก็น่าจะทำงานได้นะครับก็น่าจะ ตลาดน่าจะวิ่งนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ทาง ข่าวด้วยนะครับสำหรับการ เทรด Forex นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ หลังจากสัปดาห์หน้าไปนะครับเราก็จะมีเพิ่มเติม AFF 02 นะครับก็จะรันที่ ก็จะรันนะครับเริ่มรันนะครับ ตอนนี้ทดสอบด้วยบัญชีเซนนะครับ ผ่านมาประมาณ1เดือนนะครับ ทีนี้หลังจากวันที่ วันจันทร์วันนี้หรือวันจันทร์นี่แหละก็จะ นำ2ตัวเนี้ยมารวมกันเป็น AFF 02 02 นะครับ ก็ไปดูนิดหน่อยนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับ AF 02ใช่ ก็คือ หลังจากวันที่4เราก็จะมี2พอร์ตที่จะมารีวิวกันนะครับ โอเค เราดู1เดือนที่ผ่านมานะครับของ ทั้งหมดเลยครับของ AF 02นะครับที่เราจะรันกันนะครับ เริ่มวันที่31เดือน5ก็ประมาณวันที่นั่นแหละครับ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับก็รันมาครับก็บวกมา740นะครับ740นะครับสำหรับการกระชากลากก็มี EU นิดนึงนะครับ ลากถึง457นะครับ ก็มีลาก2ครั้งนะครับ 1.6 ก็ถือว่าเป็น เรื่องปกติของ EA ที่ชุดนี้นะครับที่เราทำมานะครับ ต่อไปเราจะต้องเริ่มติดตาม AF02 นะครับในการลากในการวิ่งของ EUR USD นะครับ ว่า ตอนนี้เราก็คือมีกำไรนะครับคือมีกำไรแล้วนะครับ รันมา1เดือนนะครับ นี่ การทำงานก็ โอเคนะครับอาจจะมี วิ่งไป 1.6 1.6 ก็ถือว่าไม่มีอะไรครับก็แค่400นะครับ400เรารันที่ 0.1 นะครับตัวนี้ โอเคไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานร่วมกันกับ ชุดนี้นะครับ โอเคมีออเดอร์ค้างหนึ่งตัวนะครับ แต่ยังไงก็น่าจะ test ครับเพราะว่า buy TP วันจันทร์นี้ก็น่าจะ test ได้นะครับเพราะว่า ขึ้นไปสูงแล้วนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราไปดูผลกำไรนิดนึงหน่อยนึงครับตัวนี้1 เดือนที่ผ่านมานะครับ เราเริ่ม run มาที่8นะครับ ที่8นะครับ ก็มีคู่ EU นะครับ EU แล้วก็ EUR AUD ครับอ๋อไม่ใช่แป๊บนึงนะครับอันนี้มันคู่เดียวเราไปดูทั้งหมดเลยนะครับ เราเริ่มรันมาที่31เหมือนกันครับ กับตัวเมื่อกี้นะครับ บวกกำไรมาให้เรานะครับ273นะครับ อัตราการกระชากนะครับ โอ้อันนี้ smooth ครับตัวนี้ แทบจะไม่มีกระชากเลยนะครับตัวนี้ กระชากไม่มีกระชากนะครับตัวนี้ถือว่า smooth ก็อย่างที่บอกนะครับเดือนที่แล้ว ตลาดค่อนข้างจะดีนะครับทำให้ EA เราก็ทำงานได้ดีด้วยนะครับอยู่ที่ตลาด ถ้าตลาดซึม หรือว่าวิ่งน้อยๆ EA ก็อาจจะลากอาจจะมีส่วนนะครับแต่ว่า EU เนี่ย ค่อนข้างจะมั่นใจว่า อัตราการวิ่งวันละ200ถึง300จุดเนี่ย คงไม่ยากนะครับ ถึงตลาดตอนนั้นจะ sideway หรืออะไรทั้งมันก็จะมี ออเดอร์ของ รายย่อยครับซึ่ง EU USD เนี่ย ก็มีคนเทรด รองจากทองคำนะครับคือคนเทรดเยอะที่สุดนั่นคือทองคำแต่ว่า EU นี่ก็รองจากทองคำนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ หลังจากนี้เราก็จะติดตามกันนะครับในAF02 ซึ่งเราจะเริ่ม run วันที่4นะครับ ตอนนี้เรามี AF01 นะครับซึ่ง run มา17 สัปดาห์ ก็จะไปต่อนะครับสำหรับ AF01 นะครับ ตอนนี้เรามีกำไรขึ้นมานะครับนิด 7% นะครับ 7% ของพอร์ตนี้นะครับสำหรับ AF01 นะครับ อาทิตย์หน้าเราก็จะตาม AF02 นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา EA มารวมกันเป็นหนึ่งพอร์ตนะครับเป็นหนึ่งพอร์ต แล้วก็ให้ทำงานที่หนึ่ง ทำงานร่วมกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม การทำงานของฟาร์ม EA ของเรานะครับ ต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับอันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเป็นการ ทำสร้างฟาร์ม EA ขึ้นมานะครับ ก็รอให้ติดตามฟาร์ม EA ไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีฟาร์ม EA เพิ่มขึ้นจะมีพวก EA เพิ่มเติมเข้ามา อีกนะครับ ว่า เซิร์ฟเวอร์ของเรา จะรับ ไม่ใช่ เราจะเพิ่มเติมEA เข้ามาทุกเดือนนะครับ อาจจะเป็นบัญชีเซนบ้างบัญชีอะไรบ้างแล้วเราถึงวันหนึ่งเราก็จะ แปลงให้เป็น standard เหมือนเดิมนะครับสำหรับ EA ของ สำหรับการ run EA ก็คือหลังจากสัปดาห์หน้าเราก็จะมีการติดตามสำหรับ EFF 01 และ EFF 02 นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก นักลงทุนหรือเพื่อนๆที่สนใจ นะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผ่านไปสัก ครึ่งปีนะครับครึ่งปีก็คือ6เดือนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ค่อยให้เพื่อนๆเข้ามาคุยกันนะครับว่าใครสนใจที่จะ ยังไงนะครับแต่ไม่ได้เป็นการระดมทุนนะครับไม่ได้ระดมทุน ก็คือเงินลงทุนของเพื่อนๆเองนะครับ ก็จะเป็นการเปิดด้วยพอร์ตทำธุรกรรมตัวเองทั้งหมดนะฮะ เราแค่ เป็นคนที่รันให้เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นการระดมทุนเหมือน เป็นข่าว forex อะไรที่ผ่านมานะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคนละแบบนะครับ คือเราเจาะตลาดที่แท้จริง เราเทรดจากตลาด forex ที่แท้จริงนะครับเราไม่ได้ เอาเปิดเอาพอร์ตไปโชว์อะไรต่างๆนะครับ เราใช้ EA ในการทำงานอย่างแท้จริงนะครับ ว่ามันจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนอะไรเงี้ยเราก็สามารถติดตามกันนะครับไม่ใช่ว่า ขาดทุนแล้วหนีไปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรา ต้องเข้าใจ การทำงานของ EA ด้วยนะครับ ว่า แบบเนี้ยรูปแบบเนี้ยเรารับได้ไหมเราชอบเราโอเคไหมอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าการไลฟ์ให้นักลงทุนได้เห็นก็คือเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ของการทำฟาร์ม EA นะครับ ไม่ได้ชักชวนการลงทุนไม่ได้ มาไลฟ์เพื่อที่จะไปทำอะไรที่มิจฉาชีพทำกันนะฮะเพราะว่า หาเงินจากตลาด forex เนี่ยมันมหาศาลอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้หลักการอะไรที่จะไปดึงเงินออกจากตลาดให้ได้นะครับ ซึ่งก็เข้าใจนักลงทุนทุกคนครับที่เข้ามาดูไลฟ์ดูอะไรเนี่ย ผ่านตลาด forex มาทั้งหมดแล้วนะครับผ่านมาแล้วแหละ นะครับอาจจะเป็นมือใหม่บ้างมือเก่าอะไรเงี้ยก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับตลาด forex อย่างดีแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราติดตามสัปดาห์หน้านะครับก็จะมี EFF 01 และ EFF 02 นะครับก็คือมี2พอร์ตที่จะเข้ามา run ในฟาร์ม EA ในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ